สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้กระผมจะมาทำคลิปที่ชื่อว่า ฟุตบอลแปดหน้าโดยพี่เพชรนะครับผมอ่าพี่เพชรเขาจะถนัดราคานี้เนาะราคาฟุตบอลปอนะครับฟุตบอลราคาเสมอ แต่ราคาพูนะครับ บ่งบอกว่าจะไม่จบแบบศูนย์ศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลาแกให้ฟุตบอลแกก็จะเอาพวกนี้มาลงให้นะครับผมก็จะมีให้เห็นภาพของในเรื่องของราคานะฮะของแต่ละคู่ที่เราคัดออกมา เราไม่ใช่ออกมาอยากจะชี้ตัวไหนเราก็ชี้ อยากจะมาการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัจฉริยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวไหนเราก็เราก็มาพูดแบบนั้น มันไม่ใช่ มันเป็นการ พูดแล้วทำให้ คนที่ตามเนี่ยมั่นใจเกินไป มั่นใจโดยที่ว่า ไม่รู้อะไรเลยตามกูตามอย่างเดียวเขาให้อะไรมาเขาบอก เอ ไอ อัจฉริยะกูตามอย่างเดียว เอ ไอ อัจฉริยะห้าวัน เข้าหนึ่งวันผิดสี่วันโอ้โหอัจฉริยะมากนะครับ สุดๆอ่ะโคตรโคตรโคตรอัจฉริยะ ความแม่นแม่นระยำเอ้ยแม่นยำระดับนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย โอ้ถ้าแม่นขนาดนั้นแทงเองเหอะไม่ต้องทำกลุ่มหรอกเชื่อกูเด้นะอ่ะ เข้าเรื่องเลยวันนี้เปิดมา ไม่มีไตเติ้ลไม่มีอะไรมากันแบบ ลุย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 อ่ามามาดูตัวอย่างคู่นี้นะครับผมที่พี่เพชรจะให้ไว้เป็น วี พี ในกลุ่มฟุตบอลมหาสนุกนะครับ ในกลุ่มเราเนี่ย ไม่มีไม่มีเอ่อต้องบอกก่อนว่า ไม่มีการ บังคับใช้เว็บไซต์ ไม่มีการตรวจ user นะครับผมไม่มีการเก็บรายเดือนค่าสมาชิก ไม่มีการมาขอส่วนบุญขอส่วนกุศลหรือที่เรียกว่าขอทิปเวลาที่ฟุตบอลเข้าไม่จำเป็นนะครับผม แล้วก็ไม่รับเล่นด้วย รับสอนอย่างเดียว สอนฟรีครับอยากเรียนรู้อะไรโทรมาปรึกษานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แอดไลน์มาก่อนก็ได้ในกลุ่มตอนนี้ก็กำลังคัดคนออกครับ คัดคนที่ไม่มีส่วนร่วมในกลุ่มเพื่อเปิดโอกาสให้กับสมาชิกทางหน้าช่อง YouTube ที่ต้องการจะศึกษาจริงๆได้เข้ามานะครับผม ใครที่อยู่แล้ว มาจากมาจากเพื่อนของเพื่อนน่ะหรือมาจากใครก็แล้วแต่ที่ดึงดึงกันเข้ามาผมก็จะสอบถามไปว่าอ่ายังมีตัวตนอยู่ไหม ถ้าใครไม่ได้ตอบคำถามอ่าไม่ได้แจ้งชื่อไม่ได้แจ้งอายุนะครับแล้วก็มาจากใครก็ไม่ตอบอ่านอย่างเดียวไม่ตอบผมก็ขอเชิญออกไปก่อนแล้วถ้าอยากจะเข้ามาใหม่ก็ค่อยมาแนะนำตัวกันใหม่ทีนึงอย่างเป็นทางการนะครับ อ่า อ่ะเรามาดูกันนะครับผมฟุตบอลแปดหน้าคู่นี้ที่พี่เพชรแกให้ไว้นะครับผมฟุตบอลคู่อัตแลนตายูทนี่คือตัวอย่างผมย้ำว่านี่คือตัวอย่างนะครับผม ราคาบอล หนึ่ง เอ็กซ์ สอง หรือว่าราคาพูเนี่ยเป็นราคาของหนึ่งคือเจ้าบ้าน X คือราคาเสมอและสองคือราคาทีมเยือนนะครับผมสังเกตได้ว่าราคา เจ้าบ้านและราคาทีมเยือนเนี่ยมันจะ เปิดออกมาพอๆกันนะครับผม เปิดออกมาพอๆกันนะครับ แต่ว่าเจ้ามือให้ความสำคัญที่ราคาพู เสมออยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ นะครับผม แล้วก็ราคาสกอร์สูงเนี่ยเจ้ามือเปิดมาที่ราคาสามลูกแล้วก็ตรึงอยู่ที่สามลูกเลยนะครับเจ้ามือมองแล้วว่าคู่นี้น่าจะมีประมาณสามลูกให้ไปลุ้นลูกที่สี่เอาเองนะครับ อ่านะครับผม คือฟุตบอลแปดหน้าเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของราคาฟุตบอลเสมอ กับฟุตบอล ปอสองราคานี้นะครับผม ถ้าเกินจากนี้มันก็จะกลายเป็นราคาฟุตบอลครึ่งลูกครึ่งควบลูกหนึ่งลูกลูกควบลูกครึ่งลูกครึ่งอะไรเงี้ยแต่บอลต่อแพงๆเนี่ยยังไงมันก็ มันการันตีการมีหนึ่งประตูของทางบอลต่ออยู่แล้วถ้าเป็นในกรณีที่ฟุตบอลต่อแพงๆเนาะหนึ่งลูกหนึ่งลูกครึ่งหนึ่งลูกครึ่งควบสองอะไรเงี้ยมันก็ยิงลูกหนึ่งอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่ายิงตอนไหนจะมาช้ามาเร็วนะครับสิ่งสำคัญมันอยู่ในเรื่องของการลงทุนนะครับ ฟุตบอลที่เปิดออกมาสูงสามลูกนะครับผมแล้วไหลลงมาก็ต้องจะต้องไหลลงมาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า น้ำประมาณเจ็ดสิบกว่าแปดสิบนะฮะแต่ถ้าเกิดเปิด สองจุดเจ็ดห้า ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กว่าแล้วจะไหลขึ้นมาเป็นสามลูกลบห้ามันก็เป็นราคาที่สอดคล้องกัน คือมีคนเขาก็สงสัยว่าฟุตบอลแปดหน้าคืออะไร ไม่รู้อะไรแกเรียกของแกเองอ่ะเออนะก็บอกงี้แล้วกันแกเรียกแกเองนะที่จริงมันก็มีแค่สามหน้านะฟุตบอลก็มีแพ้ชนะเสมอ ก็น่าจะตั้งทั้งสิบหน้านะเอาให้มันเป็นอะไรเทคนิคฟุตบอลทศกัณฐ์ไปเลยนะเออสิบหน้า <laughs> อีกเจ็ดหน้าไม่รู้มีอะไรมั่ง มีคิดแคท มีคาราเมล มี ชิปปี้ มีบลูเบอร์รี่ อะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ฟุตบอลแปดหน้าที่พี่เพชรแกว่าก็คือฟุตบอลราคาเสมอหรือราคาปอแล้วมีราคาของสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ถึง สามจุดศูนย์ มาควบคุมนะครับผม สองจุดเจ็ดห้า น้ำ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไหลๆไปเป็นสามลูกลบห้า น้ำสูงสามลูกลบห้าไหลลงมาก็ต้องเป็น สองจุดเจ็ดห้า ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็อยู่ประมาณนี้ให้สอดคล้องนะครับผม ราราคาพูเสมอมีส่วนมีส่วนอย่างมากนะครับเดี๋ยวจบคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะลงวิดีโอไว้ท้ายเป็นวิดีโอแนะนำแนะนำตัวเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าจะเอามาอยู่ด้านท้ายพอนะฮะอ่าวันนี้เปลี่ยนมาอยู่ด้านท้ายบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปนะครับ ผลสรุปของคู่นี้ว่าจบอย่างไรอ่ะมาดูกันครับ คู่นี้จบที่ หนึ่งสอง นะครับผม มีประตูหนึ่งลูกในช่วง นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเลยนะครับ คู่นี้เฮกันลั่นเลยนะฮะ โอ้โหแบบรอกันนี่คือแบบเยี่ยวเหนียวนะ กลุ่มผมนี่ทำคนเป็นนิ่วมาหลายคนแล้วนะ เยี่ยวเหนียวลุ้นกันยันทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกเลย ประจำเลยชอบยิงตอนนั้นน่ะนะฮะ ก็ฝากเอาไว้ครับกับเทคนิคฟุตบอลแปดหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม ท่านใดที่ต้องการเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ในเรื่องการเงินฝากไวถอนไวระบบ automatic นะครับผม ฝากถอนไม่ต้องทำยอด turn นะครับ แล้วก็มี ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ คืนให้ทุกยอดเล่นนะครับผมก็สนใจทักมาได้นะครับ